ก็เมื่อวานก็มีผมประชุมอยู่กรุงเทพ นะก็เห็นเขาพูดคุยกันก็ไม่มั่นใจ บังเอิญไปเปิดไลน์ดูเห็นในแถลงการณ์ของโรงพยาบาลเนาะว่าโอ้เสียชีวิตจริงๆนะ คือในความรู้สึกก็เสียใจกับการจากไป แล้วก็เสียใจกับ ครอบครัวสหวงศ์เขาอยู่ เพราะว่าเรา เราคือสถานที่หนึ่งนะที่เขาได้มาเรียนที่นี่ นั้นเขานี่ก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กนักกิจกรรมคนหนึ่ง แล้วก็จากข่าวคราวที่ที่บอกมาเนี่ยน้องๆที่เป็น รุ่นน้องเขานะทุกคนก็เออ ผมว่ามันมีอะไรดีบางส่วนที่เขาเป็นแบบอย่าง นะโดยที่เขาเรียกอะไรนะจากการกระทำเขาเอง นะซึ่งเด็กหลายๆคนก็ได้ภูมิใจว่าเออ คนบุรีรัมย์คนหนึ่งนะ นะที่ที่เป็นแบบอย่างที่ดี
ตั้งแต่ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาล
เพิ่งใช้เลนส์เอง
อาการเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้ไหม
ใจก็อยากให้เขาหายจะได้กลับมาทำทำหน้าที่ของเขาเนาะแล้วก็ เอ่อมาได้ช่วยบ้านช่วยเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยมาช่วยจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นไอดอลของน้อง
ใช่ ว่าอยากอยากให้เขากลับเข้ามา
แล้วพอ
ใจน่าเสียดาย
แล้วพอนาทีที่ทราบว่าเสียชีวิตรู้สึกไง
ครับอาจารย์แตะ
เสียใจเสียใจ ทราบตั้งแต่ทราบตั้งแต่เมื่อเมื่อ เมื่อวาน
เอ๊ะอาจารย์
ๆก็ไม่อยากเชื่อ
อาจารย์ยื่นมาไหม
เพราะว่าเราก็มั่นใจในฝีมือแพทย์เนาะในทีมแพทย์
ยื่นยื่นยื่น เอาเอาอาจารย์จับมือนี้ได้ไหมครับ
แต่พอพอทีมแพทย์ออกมาให้
โอเคครับ จับจับ
มาแถลงข่าวนะคะเราเข้าใจว่าว่าคงจะช่วยไม่ได้จริงๆเนาะเพราะถ้าช่วยได้ท่านก็คงจะช่วยช่วยแล้ว
ยื่น
คงจะแบบ บอบช้ำมากๆ ให้หลับให้สบาย เราทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว ในฐานะของ ในฐานะของนักแสดงในฐานะในฐานะของ บุคคลที่เป็นไอดอลของคนอื่น ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว
เฮ้ย ฮะ
ขอให้เขาไปสบายขอให้เขาไปสู่สุคติที่แบบไม่ลำบาก
ก็
อาจารย์แตะเลย
เสียใจเพราะว่าเสียใจแทนครอบครัวเขาเพราะว่า
อาจารย์แตะเลย อาจารย์แตะ
เหมือนเขายังทำหน้าที่
ใช่
ยังไม่เต็มที่ครับเพราะว่าก็เพิ่งรู้ว่าเขามีลูกอะครับ
คนมันเยอะแล้วต้องให้อาจารย์เรื่อง
อืม
ยังไม่ได้ทำหน้าที่พ่อเต็มที่เลย
โป้ง
อนาคตก็กำลังรุ่งเนาะ
อาจารย์เหมือนกัน
โต้
ลูกลูกอาจารย์รุ่งเหรอ
หล่อเนี่ยจะหล่อ
ก็บอกก็ได้พ่ออยากบอกว่าอะไรครับพ่อ
อะไรนะ
ถ้าถ้าอาจารย์บอกฝากบอกปอได้พ่ออยากบอกอยากบอกอะไรอาจารย์อยากบอกอะไร
เสียใจใช่ไหม
อยากบอกตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ ก็อยากให้เขาไปสบายไม่ต้องห่วงอะไร เพราะว่า ก็เห็นมีใครๆเขามาประกาศออกมา support อย่างนั้นอย่างนี้ครับครอบครัวเขาครับ
อืม
ก็ ก็อยากให้เขาไปสบายไม่ต้องห่วงครับ
อืม
คือหลานของแม่
โดยปกติก็จะมีของ
ลูกของลูกชายคนที่สี่
แบ่งปัน ถ้ามีโอกาส
กันดั้มใช่ไหม
อืม
ค่ะกันดั้มค่ะ
กว้าง
ไปทำราชการ
เขาเขาฝันเขา
ไปเลย
ลูกของเพื่อนปอ
ตื่นมาเนื่องจากเมื่อวานเขาไม่ได้มาโรงเรียนเนาะ
เห็นเลย
เขาก็ตื่นสายเขาก็เลยไม่ได้เล่าบอกย่า
เวลาเดี๋ยวเวลา
เสร็จพอตอนกลับบ้านน่ะค่ะเขาก็เล่าบอกย่าว่าย่า
อันนี้มันมันแคบไปดูว่ามีไหมใครมาเพิ่มเติมไหม
ก็เมื่อวานเหมือนกันมีใครไหมคนเดียวก็ไม่มีอะไร
ผมฝันเห็นพ่อมา พ่ออ้วนมาแล้วก็
ก็นั่ง
ดีแล้ว
อาปอก็มา
เฉยๆ นั่งดู
แล้วก็บอกว่าป้าปอไปเถอะอืม
แต่ว่าเรื่องขยายเดี๋ยวมาคุยกัน
เขาก็ขนลุกเลยนะ
เออขยายก็เขียน
เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเลขดูนะ
เขียนไปแล้ว
ก็เลยว่าเออเขามารับกันไปจริงๆเนาะอืม
เขียนว่าม เฉพาะมหนึ่ง มหนึ่งเพิ่มไปให้มาห้า
คือเขามาไงฮะมามามานั่งคือ
เพื่อ
ไม่ไม่ลูก
ความอยู่รอด
ของลูกลูกชายนี่มานั่ง
เออลูก หลานเขาฝันเห็น
มันความเร็ว
ครับมามามาคุยกับลูก
พ่อก็เสียไปแล้วค่ะ
ตามจริงโรงเรียนอื่นเขา
มาคุยกับลูกแล้วปอ
คือเขา
ห้าปีละห้า
นั่งนั่งคอย
ให้สามเขาให้สามปี
นะคะมามาอาปอก็นั่งอยู่แล้วก็มาชวนกันค่ะ
มันไม่เป็นเกษียณ
แล้วแล้วรุ่นนี้รู้สึกเพื่อนเขาก็จะเสียกันเยอะ
ผมก็ไม่ตั้ง ก็ ลดสี่สิบ
เสียกันหลายคน
เยอะค่ะ
ก็ follow ตามเลย
ตั้งแต่เพื่อนที่ชื่อแจ็คคือตอนที่ลูกชายแม่ยังไม่เสียเขาจะบอกตลอดว่า
คือ ตามจริงคิดไว้เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยเออเราเขียนสี่สิบเอง
แม่เดี๋ยวไปงานศพเพื่อนก่อนนะรถคว่ำ
พอแต่พอมัน
ขยายห้า
อยู่ทางบ้านด่าน
ปริ่มพอมันปริ่ม
พอมาอีกสักหน่อยก็ทางบ้านกรวดอีก
มันดูเหตุการณ์ เราทำเรื่องเขตได้
คือคืออุบัติเหตุกันหลายคน
ทำให้กรรมการเขตอนุมัติให้เพิ่มได้นะ
รุ่นนี้นะเขาก็จะบอกแม่อย่างนี้ตลอดแต่แม่ก็ไม่ได้
เพิ่ม จะไปห้าสิบเนาะ แล้วแต่ว่าดูว่ามันมันมากน้อยแค่ไหน
ไม่ได้ถามรายละเอียดว่าใครอะไรยังไงเพราะมันก็
ก็อนุมัติได้
ผ่านมาตลอดเรื่อยๆจนจนนั่งสรุปว่าเออทำไมรุ่นรุ่นบอยนี่คนเพื่อนถึงเสียกันเยอะจังเลยก็ยังได้พูดกันอยู่
มาครั้งนี้เขาให้เขาไม่ให้ เขาให้ครั้งเดียวเลย ไม่มี